ไปต่อกันที่การ์ตูนออนไลน์กันบ้างค่ะเผาหัวค่ะช่องด้านซ้ายค่ะมีการเรียกร้องนะแทนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะคนที่เรียกร้องนี่ใส่เสื้อสีส้มเลยนะพม่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นมากกว่าจะเป็นภัยด้านความมั่นคงแล้วก็เรียกร้องต่างๆนานาบลาบลาบลาไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งของการ์ตูนค่ะมีตั้งแต่อ้าวแย่งอาชีพสงวนคนไทยไหมตั้งกลุ่มนัดชุมนุมหลักพันชูธงในสวนสาธารณะไหมตั้งแก๊งแข่งบิ๊กไบค์บนทางด่วนไหมหรือว่างัดขโมยของบ้านผู้ประสบภัยไหมอันนี้ก็จะเป็นข่าวในมุมไม่ค่อยดีออกมานะคะ
ฮะ อันนี้การ์ตูนเผาหัวนะฮะ
ค่ะ
นี่จะเห็นได้ว่าคนที่อภิปรายว่าพม่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ย มากกว่าจะเป็นภัยด้านความมั่นคงเนี่ยคือใส่เสื้อสีส้ม
ค่ะ
เห็นไหมแล้วก็พูดถึงเรื่องนักการเมืองสีส้มเนี่ย ในการ์ตูนอีกชุดหนึ่งของเผาหัวฮะ
ค่ะย้อนไปตั้งแต่เหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะคะแล้วก็ช่วงการ ลงพื้นที่หาเสียงค่ะกลุ่มสีส้มค่ะตอนเลือกตั้งนะคะหยุดรัฐประหารทหารมีไว้ทำไม
อันนั้นคือตอนไปหาเสียงไปบอกชาวบ้านว่าอย่างนั้น
ใช่ นโยบายนี้เลยนะคะแต่พอสถานการณ์จริงค่ะพอเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนลำบากประชาชนต้องหาที่พึ่งแล้วค่ะคนที่ลงมาช่วยเหลือแล้วเป็นที่พึ่งให้ประชาชนได้กลุ่มแรกๆเลยคือกลุ่มสีเขียวค่ะมาทั้งทางยุทโธปกรณ์ทางอากาศทางน้ำค่ะมาแจก
ครับ
ของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ทหารและเอกชนช่วยชาวบ้าน
ใช่
แต่ไอ้คนสีส้มที่มันเคยปั่นนะ
ค่ะ
โน่น
อยู่ด้านหลังแล้วก็ยังพูดไม่เลิกนะคะบั่นทอนกำลังใจก็มีตั้งแต่ที่เราไม่แจกของเพราะเราติดข้อกฎหมายห้ามบริจาคสิ่งของน้ำท่วมพี่น้องติดในอาคารเจ้าหน้าที่พร้อมช่วยแต่รอคำสั่งจะสั่งกี่โมงแล้วก็มีถุงยังชีพภาษีประชาชนชอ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 ดอยคาได้ทุกอย่างค่ะ
ครับ อันนี้เป็นการ์ตูนเผาหัวนะฮะ แล้วก็ต่อเนื่องจากประเด็นเรื่องการไปมีข้อเสนอในทางนโยบายมีการเคลื่อนไหวในทางการเมือง ไปสนับสนุนช่วยเหลือแรงงานเมียนมาเยอะเกินไปหรือไม่
ค่ะ
กลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงมากตอนนี้ฝั่งพรรคส้มนี่ก็ชี้แจงนะว่าเขาไม่มีนโยบายที่จะไปให้สัญชาติไทยอะไรมันมีหลักเกณฑ์มันมีอะไรอยู่แล้ว แต่ในความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มตัวแทนแรงงานบางกลุ่ม ที่ขยับเข้ามาสู่การสนับสนุนนโยบายของพรรคส้มในทางการเมือง เป็นการอิงอาศัยใช้ประโยชน์กันและกันในทางการเมือง คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่คนนี่แชร์กันเยอะมากครับ นั่นก็คือแกนนำม็อบ3นิ้ว ที่มาจาก เป็นคนเมียนมาที่มาอยู่เมืองไทยอ่ะ แล้วก็เอาคนเมียนมามาร่วมขบวน นะในโอกาสต่างๆอันนี้ในโซเชียลเนี่ยแชร์คลิปนี้กันเยอะบางคนเนี่ยเอาภาพนิ่งไป
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าเฮ้ยมันเป็นภาพ ตัดต่อหรือเปล่ามันเป็นการแต่งภาพหรือเปล่าไม่ใช่แต่งแล้วฮะของจริง
ค่ะ
แต่เป็นเหตุการณ์ ในโอกาสที่รณรงค์เรื่องแรงงาน เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ปากท้องดีเพราะมีเสรีภาพยกเลิก112 116เห็นไหม
ก็เอามาพ่วงด้วย
กลุ่มนี้คือกลุ่มแรงงานต่างด้าว
ค่ะ
แล้วมีคนพามาแล้วคนพามาเนี่ยก็คือคนที่สนับสนุนนโยบายพรรคส้ม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นพื้นฐานก็จะเห็นได้ว่าทำไมพรรคส้มชอบอภิปราย เชียร์แรงงานต่างด้าว ต้องการให้มีการหยิบยื่นผลประโยชน์ให้แก่แรงงานต่างด้าว มากเกินไปหรือไม่ จนไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประเทศในระยะยาวผลกระทบต่อส่วนอื่นๆของคนไทย อันนี้กลายมาเป็นประเด็นไงฮะ เนี่ยเพราะความสัมพันธ์นี้หรือไม่ นะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้
เราทุกคน
ถ้าท่านผู้ชมจำได้จะมีการแชร์คลิป
คือคนส่วนใหญ่คือคน
เป็นคลิปเสียง
99% ในสังคม
ไม่เห็นหน้าคนพูด
และแรงงานเป็น
นะเป็นประเด็นที่ปราศัยร้อนแรงมากว่า คนที่สร้างชาติเนี่ยคือแรงงาน
อา
ไม่ใช่จุดๆๆนะ
เราเคยถูกแบ่ง
คือแซะสถาบันพูดง่าย
ค่ะ
บอก
ๆแล้วบางคนก็เอาไปตัดต่อ
ในวันนี้
แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเป็นเสียงอุ๊งอิ๊ง
ย้ำตรงนี้ ภาพคนทำงานและ
อืม
บางคนก็ไปกล่าวหาว่าเป็นเสียงสสพรรคส้ม
ขอเน้น
ซึ่งเราเคยชี้แจงไปแล้วไม่ใช่ทั้งสองอัน
เราคือพวกพ้อง
ไม่ใช่ทั้งคุณแพทองธารไม่ใช่ทั้งคุณแก้วตาไม่ใช่ทั้ง
ถูกหลอกให้แบ่งด้วยเชื้อชาติ
นะแกนนำ ม็อบ3 นิ้วต
จะไม่ถูก
ัวกันๆน่ะไม่ใช่ทั้งหมด
ด้วยประกันสังคม
แต่เป็นคนนี้
เราจะไม่ถูกหลอก
นะเอาเดี๋ยวลองดูคลิปเสียงแล้วก็ภาพทีนี้
แบ่งด้วยเพศ หรือแม้แต่กฎหมายที่ต้องการให้เราอ่อนแอลง
เราขออนุญาตเซ็นเซอร์ นะประเด็นเสียงบางส่วนที่อ่อนไหวนะฮะแต่จะได้เห็นข้อเท็จจริงว่า
ดังนั้นวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในออนไลน์พี่ๆตำรวจ
เหตุการณ์นี้เนี่ย มีการปราศัยแบบนี้จริง
รวม
อืม
ๆนะ
ไปถึงพี่น้องแรงงานทุกท่าน
แล้วก็มีองคาพยพที่สนับสนุนพรรคส้มม็อบ3 นิ้วไปร่วมด้วยจริงๆนะเมื่อวันที่1 พฤษภาคม 2566 แต่คนที่พูดเนี่ย
เราทุกคน เจ้าของประเทศ ส่วนใหญ่คือคน 99% และแรงงาน
ไม่ใช่สสพรรคก้าวไกล
ไม่
นะคือคนนี้ฮะ
เราทุกคนคือเจ้าของประเทศคือคนส่วนใหญ่คือคน 99% ในสังคมและแรงงานเป็นคนสร้างชาติไม่ใช่ เราเคยถูกแบ่งด้วยเชื้อชาติบอกว่าเราไม่เหมือนกันแต่ในวันนี้ค่ะขอเน้นย้ำตรงนี้สหภาพคนทำงานและทีมร่วมจัดองค์กรร่วมจัดทุกท่านขอเน้นย้ำตรงนี้ว่าแรงงานทั้งผองเราคือพวกพ้องเดียวกันค่ะ เราจะไม่ถูกหลอกให้แบ่งด้วยเชื้อชาติเราจะไม่ถูกหลอกให้แบ่งด้วยประกันสังคมเราจะไม่ถูกหลอกให้แบ่งด้วยเพศภาษาหรือแม้แต่กฎหมายที่ต้องการให้เราอ่อนแอลงดังนั้นวันนี้นะคะเพื่อนๆที่อยู่ในออนไลน์พี่ๆตำรวจที่คุมสถานการณ์อยู่รวมไปถึงพี่น้องแรงงานทุกท่านเราทุกคนคือคนทำงานเราทุกคนคือเจ้าของประเทศคือคนส่วนใหญ่คือคน 99% ในสังคมและแรงงานเป็นคนสร้างชาติไม่
นะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เขาปราศัยจริงๆเมื่อพฤษภาคมปีที่แล้ว แล้วก็อย่างที่เราเรียนไปแล้วว่า ไม่ใช่เสียงของนายกอุ๊งอิ๊งไม่ใช่เสียงของแกนนำพรรคก้าวไกลแต่เป็นหนึ่งในคนปราศัยในวันดังกล่าว แต่ในการเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยก็มีแนวร่วมม็อบ3 นิ้วไปสนับสนุน เพราะนี้ความจริงมันมีหนึ่งเดียว ประโยคนี้เป็นประโยคที่หลายคนฟังแล้วเนี่ยเกิดความรู้สึกมาก
ขอเน้นย้ำ
แรงงานคือคนสร้างชาติไม่ใช่จุดๆๆองค์ใด
อืม
คือจะบอกว่าแรงงานมีความสำคัญใช่ เราก็ยอมรับทุกฝ่ายยอมรับ แต่มันไม่ใช่ประเด็นที่จะเอามาสร้างความแตกแยกหรือขีดแบ่งระหว่างแรงงานกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ไม่เคยมีการแบ่งแยกแบบนี้เลยมีแต่คนกลุ่มนี้แหละที่พยายามจะแบ่งแยกแล้วลากเข้ามา แล้วก็โยงมาถึงเรื่องสิทธิสวัสดิการแรงงานแล้วก็ต้องแก้112ต้องเลิก112มันเกี่ยวอะไรกัน แล้วยิ่งไปดึงเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาอีกทีนี้
ค่ะ
มันจึงเป็นประเด็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วว่าพรรคการเมืองบางพรรค มีการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองที่ใช้แรงงานต่างด้าวเป็นเครื่องมือหรือหวังประโยชน์ทางการเมืองบางอย่าง แล้วเมื่อมีประเด็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะพอมีเรื่องจะเรียกร้องอันโน้นให้แรงงานต่างด้าวอันนี้แรงงานต่างด้าวจึงมีคนสงสัยและก็ตั้งแง่ไง เพราะฉะนั้นมันมีที่มาที่ไป การปราศัยในสภาหลายครั้งของสสหลายคนการแถลงข่าวการออกรายการโทรทัศน์ถึงขั้นเคยไปออกว่ามีนโยบายผลักดันให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยได้บัตรแบบบัตรพิเศษอะ
อืม
นะโดยอ้างว่าจะได้เข้าระบบนะแต่ทีนี้มันจะตามมาด้วยการต่อยอดอะไรต่อไปในอนาคตมันจึงเป็นที่หวาดระแวงไง
ค่ะ
เรียกได้ว่าเปิดความสัมพันธ์ทีนี้ ว่าเอ๊ะ แกนนำม็อบเมียนมา กับแกนนำม็อบ3 นิ้วแล้วก็พรรคส้มเนี่ย มีความข้องเกี่ยวอะไรกันมากมายเพราะเคยร่วมกิจกรรมกันโอ้โหดูในภาพนะฮะแต่ละคนนะ คือเวลามีม็อบเนี่ย นะก็จะมี ผู้สนับสนุนพรรคส้ม
ค่ะ
นะ มีคนในภาพเป็นคนเมียนมาแต่ได้บัตรไทย นะ พาแรงงานเมียนมามาจัดม็อบที่กรุงเทพตลอด แล้วก็ไปร่วมกับม็อบ3 นิ้วโดยตลอด แล้วก็มีความสนิทสนมกับกลุ่มสหภาพแรงงานเครือข่ายของก้าวไกลเป็นพิเศษ ภาพที่จุกมานำเสนอฮะก็เห็นการถ่ายรูปร่วมกับบรรดาแกนนำม็อบ3 นิ้วแล้วก็แกนนำพรรคส้ม นะ นี่อย่างสนิทสนมมาดูในภาพนะฮะ
หลายคนเลย
แล้วเจ๊จุกก็เผยแพร่คลิปด้วย เหตุการณ์ที่แรงงานเมียนมาชุมนุมในวันแรงงานเมื่อ1 พฤษภาคมปี66มีการถือชูป้ายข้อความ เช่นปากท้องดีเพราะมีเสรีภาพ ยกเลิก112 116เห็นไหม
โอ้โฮ
เดี๋ยวหยุดภาพนี้ไว้หน่อยเนี่ย ยกเลิก112 116ปากท้องดีเพราะ มีเสรีภาพ
อันนี้คือการชุมนุมชาวเมียนมานะ
เอ้า
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเมืองเรื่อง112 116
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันชัดเจนไหมล่ะทีนี้
อืม
เห็นไหมแล้วเจ๊จุกก็บอกว่าเนี่ย เจ๊เชื่อว่าแรงงานพม่าอีกเยอะเขาต้องการมาทำงานหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตใจไม่มีอะไรแอบแฝง
ค่ะ
แต่บางกลุ่มเท่านั้นแหละ นะที่มาแอบแฝงกับนักการเมืองบางกลุ่มด้วย
อืม
ที่มีเจตนาไม่ดีต่อสถาบันน่ะ
ค่ะ
แล้ว ใช้เป็นเครื่องมือดูป้ายที่เอาไปชู นะ แล้วก็ไม่รู้ไปคุยอะไรกันว่าจะเคลื่อนไหวประเด็นไหนให้ยังไงทีเนี้ย
อืม
นะจึงกลายมาเป็นประเด็นเนี่ย เพราะฉะนั้นที่สังคมเอ๊ะเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไร้เหตุผลไร้มูลไร้ร่องรอยนะ นี่ครับเอามาผูกโยงกับเรื่องพวกนี้ได้ยังไง ทั้งที่นโยบายอะไรแต่ละเรื่องที่เรียกร้องเนี่ยเรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้มันเป็นอำนาจอธิปไตยของไทยอะ
ค่ะ
นะ แล้วทีนี้ถ้าบอกว่าต้องการจัดระเบียบคนไปทำงานที่มาจากต่างประเทศนะ
ค่ะ
แล้วถามว่ามันจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหม ทีมข่าวท็อปนิวไปตรวจสอบกรณีที่ คนไทยไปทำงานที่อื่นบ้างทีนี้
อืม
นะรวมไปถึงคนชาติอื่นไปทำงานที่ประเทศนั้นๆเช่นประเทศสิงคโปร์ นะ ไปดูข้อมูลในเพจสำนักงานแรงงานในประเทศสิงคโปร์ครับ ซึ่งเขาให้รายละเอียดเอาไว้ว่าคนต้องการทำงานในสิงคโปร์เนี่ย นะจะต้องรู้นะ มีรายละเอียดเช่น กฎหมายเข้าเมืองสิงคโปร์เนี่ยเข้มงวดมากครับ
ค่ะ
นะถ้าฝ่าฝืนเนี่ยจะถูกจับนะแล้วโทษจำคุก6 เดือน ลงโทษถูกเฆี่ยนด้วยถูกปรับด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปหางานทำเนี่ยคุณต้องมีใบอนุญาตทำงาน นะ แล้วก็2นะอีกตัวหนึ่งนะคนทำงานในสิงคโปร์เนี่ยต้องทราบและปฏิบัติตามกฎหมายของสิงคโปร์เคร่งครัดเพราะมีบทลงโทษตั้งแต่จับปรับจำคุกเฆี่ยนจนถึงประหารชีวิต และยังมีบทลงโทษนายจ้าง ที่ทารุณข่มเหงคนงานต่างชาตินะ ถ้าแรงงานต่างชาตินะถูกกระทำนี่ก็ร้องเรียนในสิงคโปร์ได้ แล้วก็คนทำงานในสิงคโปร์เนี่ยถือใบอนุญาตแบบ work permit เนี่ยต้องมีข้อปฏิบัติแนบท้าย ห้ามทำงานกับนายจ้างคนอื่นนอกจากที่ระบุใบอนุญาตห้ามมีความสัมพันธ์ด้านชู้สายหรือมีบุตรกับชาวสิงคโปร์อย่างเงี้ย
อืม
เขามีรายละเอียดแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
มีบุตรกับชาวสิงคโปร์ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามาแล้วเนี่ยจะต้องได้อะไรเท่ากันหมดกับคนที่เป็นคนสัญชาตินั้นๆอันนี้คือประเด็นสำคัญ
อืม
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้หมายความว่าการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนหรือมนุษยธรรมเนี่ย คนไทยที่เป็นคนสัญชาติไทยได้อะไรคนมาทำงานต่างชาติคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในไทยเนี่ยต้องได้สิ่งนั้นด้วยจึงจะถือได้ว่าก้าวหน้าเท่าเทียมไม่ใช่นะครับ
อืม
ไม่มีประเทศไหนก็ทำกันแบบนั้น
สิงคโปร์นี่เข้มงวดมากเลยเนี่ย
แล้วไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ให้โอกาส กับประเทศเพื่อนบ้านนะในการเข้ามาทำงานเพราะเราเองก็ตระหนักทำไมจะไม่ตระหนัก วันไหนที่แรงงานกลับบ้านไป
ค่ะ
นะโอ้โห กระทบทุกธุรกิจน่ะ
อืม
ตั้งแต่ร้านอาหารนะไปยันโรงงานน่ะงานก่อสร้างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะกระทบฮะแต่ในขณะเดียวกันการเข้ามาหาโอกาสการเข้ามาทำงานก็ต้องเคารพกฎหมายกติกาสำคัญของประเทศไทยของเราด้วย
ค่ะ
คิดง่ายๆตรงกันข้าม ถ้าเกิดคนไทยเราอะ รวมตัวกัน ไปทำเป็นชุมชนนะไปทำงานแบบที่กฎหมายห้าม แล้วก็ไปเรียกร้องทางการเมือง นะเอาลองง่ายๆดิลองไปชูป้ายเรียกร้องโค่นล้มเผด็จการทหารในเมียนมาดูสิ
โอ้โฮ
นะลองคนไทยไปทำแบบนั้นดูสิจะเจออะไร
โอ้อยู่ไม่ได้เลยค่ะ
นี่คิดเปรียบเทียบง่ายๆอย่างเงี้ย
หนักเลย
นะ แต่บังเอิญว่ามันไม่มีนักการเมืองแบบเมืองไทยไง ที่พยายามที่จะเอาประเด็นนี้มาเป็นประเด็นการเมืองโดยมุ่งหวังอะไรมุ่งหวังแบบที่คุณเกตพูดหรือเปล่า
อา เออ
เราก็ไม่ทราบมา6 ล้านเสียง6 ล้านคน
ค่ะ
นะ รวมไปถึงจะมีแต้มต่ออะไร จากชาติมหาอำนาจบางชาติหรือไม่ก็ไม่ทราบ
อืม
เพราะชาติมหาอำนาจก็หวังจะได้ประโยชน์ในการไปกดดันรัฐบาลเมียนมาในปัจจุบันด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้าง ว่าจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไอ้นโยบายหลักๆของพวกคุณนั่นแหละที่มันกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่นั่นน่ะนะ ในแฟนเพจลุกเมียนมาครับ ได้มีการโพสต์นี้ ถ้าคนไทยเข้าไปทำแบบนี้ในพม่าสักล้านคน นะ ให้ย่างกุ้งเนี่ยเป็นบางกอกทาวน์เป็นแบ็คฮอกทาวน์ เปิดร้านขายข้าวแกงไทยในตลาดพม่าแย่งอาชีพคนพม่าแฮชแท็กคนพม่าชอบไหม
เออชวนคิดดูนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเจตนาจะไปมองพี่น้องชาวเมียนมาว่าไม่ดีไม่ใช่
อืม
แต่เรากำลังพูดถึงหลักการที่มันควรจะเป็นในโลกความเป็นจริง เกิดมากันเยอะแล้วก็ไปใช้ โรงพยาบาลหมดแล้วคนไทยที่ต้องใช้โรงพยาบาลจะไปไหน ก็จะต้องไปต่อแถวกันทั้งที่เป็นคนที่เกิดบนแผ่นดินนี้ มาตั้งแต่เกิด นะพ่อแม่ญาติโกโหติกาก็อยู่บนแผ่นดินเกณฑ์ทหารก็ต้องไปเกณฑ์ทหารเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้นะแต่กลับจะได้สิทธิ์นะเหมือนกันกับคนอื่นที่ไม่ได้เป็นคนที่นี่อย่างเงี้ย
อืม
แค่นี้มันก็แตกต่างแล้ว
ค่ะ
นะคำว่าเป็นธรรมเนี่ยมันไม่หมายความว่าต้องได้อะไรเหมือนกันทั้งหมดนะ
ค่ะ
มันต้องดูด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไง
อืม
นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พรรคส้มตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะ
ก็จะว่าถ้าใครเล่น X หรือว่า Twitter เดิมที่เราเรียกเนี่ยนะฮะ ถ้าไปดูแฮชแท็กตั้งแต่เมื่อวานนี้ จนถึงตอนนี้ก็ยังติดอันดับอยู่นะฮะ
คือ
อันดับแฮชแท็กพรรคประชาชนพม่า พรรคประชาชน
อ๋อ
พม่า
อันนี้
เนี่ย
พรรคในประเทศไหนประเทศไทยหรือ
<laughs> โอ้โห
พรรคในประเทศไทยเหรอ
ใช่เขาก็พูดถึงพรรคประชาชนนะฮะ แต่เขาใส่คำว่าพม่าลงไปด้วย พรรคประชาชนพม่าติดอยู่ในลำดับต้นๆล่าสุดเนี่ยอยู่ลำดับที่4นะ เห็นไหมฮะเมื่อวานนี้อันดับสูงกว่านี้
วันก่อนอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
ที่สสแก้วตา
ใช่
นะ อันดับหนึ่งเลย
นี่ ก็หลังจากที่สสคนนี้เนี่ยอภิปรายนะฮะแล้วก็พูดถึงประเด็นที่อยากจะให้
พรรคประชาชนพม่า
ประเทศไทยนั้นเข้าไปช่วยเหลือดูแลสำหรับชาวเมียนมาที่เข้าไปอยู่ในประเทศไทยคือ เราเนี่ยก็เห็นใจเขาแต่สิ่งที่คุณแก้วตาพูดเนี่ย
การแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะด้วยความ
ที่หลายคนเขาวิจารณ์คือว่า มันมากเกินไป
ต้องมองพี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบ
ใช่ไหมฮะ มากเกินไปอ่ะ ใช่ไหมจนมันเกินความพอดี
ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธาน
ก็เดี๋ยวนี้เขามาเอาดีทางด้านนี้ก็คนนี้ใช่ไหมที่ขานตัวเลขผิด
มากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทย
ใช่ไหม
ใช่
เพราะเขามีเจตนาที่ทำแบบนั้น
7,700,000 ขออภัยค่ะท่านประธาน 760,000
อยู่ว่าเขาไม่อยากมาหรอกค่ะเขาไม่มีความจำเป็นนะคะ
ขออภัยค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวยแต่คิดว่าประเทศของเราเก็บภาษีร่ำรวยกว่าคนอื่น
คนนี้ใช่ไหมแล้วตอนหลังต้องขออภัย ทางโซเชียลนะฮะ ก็
จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้
เราดูเขาแต่งเนื้อแต่งตัวนะ
ดูการแต่งตัวอีกด้วยดูการแต่งตัวด้วย
เห็นไหม
รับรองอย่างเป็นระบบ
ดูแต่งเนื้อแต่งตัวนะเหมือนกับ
จะเป็นผลดีแก่พี่น้องคนไทยและคุ้มค่ากว่าเงินที่เราต้องเสียไปค่ะยกตัวอย่างค่ะปัจจัยด้านการศึกษาค่ะท่านประธานปัจจุบันนะคะอยู่แล้วว่า
กำลังจะไปจ่ายตลาดหรือกำลังจะไปเที่ยวขึ้นดอย ดูดิฮะ แม่ ล่าสุดเมื่อวานนะ
ครับ
โรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งนะคะจะรับนักเรียน
เมื่อวานประชุมสภานะครับ ก็ไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนนะครับก็หารือปัญหา ชาวเมียนมาในพื้นที่ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวลองฟังเธอบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมฮะลองฟังดูดีกว่านะ
เขตบางบอนของดิฉันค่ะมีตลาดที่เขาเรียกกันว่าตลาดพม่าบางบอนซึ่งมีทั้งคนไทยและคนพม่าตั้งแผงขายของค่ะมีแรงงานพม่ามาใช้บริการเยอะมากนะคะเยอะขนาดที่เรียกลูกค้ากันเป็นภาษาพม่าทั้งตลาดค่ะมีป้ายโฆษณานะคะเป็นภาษาพม่าร้านรวงในตลาดเป็นภาษาพม่าและดิฉันได้รับการร้องเรียนค่ะจากคนในพื้นที่ว่ามีแรงงานพม่าเป็นเจ้าของแผงขายของซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องห้ามนะคะสำหรับ แรงงานต่างด้าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำค่ะดิฉันถามคนไทยที่ขายของอยู่ในนั้นว่าแผงข้างๆที่แหกปากตะโกนนะคะขายของกันอยู่เป็นภาษาพม่าเนี่ยเป็นเจ้าของแผงหรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะคนไทยบอกดิฉันว่าไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าบอกไปแล้วกลัวที่จะเดือดร้อนนี่มันตลาดหรือว่ามันแหล่งซ่องสุมอะไรคะทำไมคนไทยจะตอบคำถามแค่นี้ยังต้องกลัวเมื่อดิฉันเดินเข้าไปค่ะพบกับป้ายนี้บอกว่าห้ามถ่ายรูปนะคะห้ามถ่ายวิดีโอถ้าจะถ่ายเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนคือคำถามคือทำไมถึงต้องห้ามเพราะว่าตลาดทั่วไปเนี่ยก็ต้องอยากให้มีการโปรโมตตลาดคนจะได้ไปซื้อขายของกันเยอะๆถูกไหมคะที่แปลกมากๆไปกว่านั้นค่ะท่านประธาน พอแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐนะคะตม.หรือตำรวจเข้ามาตรวจแล้วเนี่ยพอตรวจก็พบการกระทำผิดอยู่เนืองๆนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะบังคับใช้กฎหมายค่ะประชาชนเล่าให้ดิฉันฟังว่าเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้นะคะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารีดไถแล้วก็เข้ามาเก็บสวยการที่ภาครัฐนะคะปล่อยปละละเลยแบบนี้มันกระทบกับชีวิตของทุกคนและคนไทยก็ต้องอยู่แบบตั้งคำถามค่ะว่าจะจัดการกี่โมงรัฐบาล นะคะจะจัดการเรื่องนี้กี่โมงคนพม่าที่โดนรีดไถไม่เว้นแต่ละวันนะคะรัฐบาลกรุณาที่จะเข้ามาบังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะเพราะว่าอยากให้จัดเก็บภาษีของเขานะคะให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้คุ้มค่ากับที่เขามาใช้ทรัพยากรบ้านเราไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะคุณไอซ์ลักษนกอภิปราย
เขตบางบอนของดิฉันค่ะมีตลาดที่เขาเรียกกันว่า
อืมอืม
เมื่อวานนี้ในสภาถ
พม่าบางบอนซึ่งมีทั้งคนึไทยและคนพม่าตั้งแผงขายของค่ะ
งปัญหาในพื้นที่ว่า มีแรงงานพม่า
มีแรงงานพม่ามาใช้บริการเยอะมากนะคะเยอะขนาดที่
นะมากเกินไปเต็มตลาด
กันเป็นภาษา
อืม
แต่ท่านผู้ชมฟัง
พม่าทั้งตลาดค่ะ
สสคนนี้อภิปรายเนี่ย
มีป้ายโฆษณานะคะเป็นภาษาพม่าหลายลงในตลาดเป็นภาษาพม่าและดิฉันได้รับการร้องเรียนค่ะจาก
ฟังดูดีๆจะรู้ว่าเธอ ไม่ได้มีความละเอียดรอบคอบ นะ ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานไม่ได้มีการ
ที่ว่า ซึ่งเป็นอาชีพที่
ค้นหามานอกจากคำว่าดิฉันได้รับการร้องเรียนมีคนมาบอกดิฉันว่า
แรง อนุ ถาม
นะ
ใช่
ไทย
ใช่ไหม
ใช่
ของ
ฟังมาว่า
ใช่
แผงข้างๆที่
ได้ข่าวว่า
โอนนะคะ
อืม
มีคนมาร้องเรียนนะ
ภาษาพม่าเนี่ยเป็น
ว่าเจ้าของแผงเป็นพม่าทั้งตลาด
หรือ นะคะ
มีป้ายโฆษณาเป็นภาษาพม่าทั้งหมด
เพราะว่า
ได้รับการร้องเรียนของคนในพื้นที่
ที่ มันตลาด
ว่ามีแรงงานพม่าเป็นเจ้าของแผง
ไทยจะ
ซึ่งเป็นอาชีพต้องห้าม
ต้อง
สำหรับแรงงานต่างด้าวนะฮะเมื่อลงไปในพื้นที่ดิฉันถามแม่ค้าคนไทยที่ขายของ
ไปพบกับ ว่า จะถ่าย
นะว่าแผงที่แหกปากตะโกนเธอใช้คำนี้แหกปากตะโกน
คำ
ใช่
ตลาด
ว่าเป็นภาษาพม่าเป็นเจ้าของแผงหรือลูกจ้างคนไทยไม่กล้าตอบทำไมไม่กล้าตอบนี่มันในประเทศไหนนะฮะ
คน ไหมคะ นั้นประธาน
แล้วก็ไปถึงอะไรฮะ
ที่รัฐ
ยังมีเมื่อเดินไปพบมีป้ายห้ามถ่ายรูปทำไมต้องขออนุญาตเพราะตลาดทั่วไปก็อยากจะโปรโมทต้องถ่ายรูปได้
เข้ามาตรวจ อยู่นึง ว่า ค่ะประชาชน
นะโทรศัพท์ไปสอบถาม
ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเหล่า
นะครับ แล้วก็ได้รับการ
ใหญ่ก็จะ ไถแล้วก็เข้ามา
มีประชาชนมาเล่าให้ดิฉันฟังเจ้าหน้าที่รัฐ
นะคะปล่อย แบบนี้มันกระทบกับ
ส่วนใหญ่จะเข้ามารีดไถ
ต้องอยู่ตั้งคำถาม
นะ สังเกตไหมฮะ
ว่าจะจัด
ประชาชนมาเล่าได้รับการร้องเรียน
การเรื่องนี้กี่โมงคนพม่าที่
จับต้นชนปลายอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะ
วัน
อืม
นะคะ
แล้วอยู่ๆไปว่าเจ้าหน้าที่เลยนะ
เข้ามาบังคับ
เจ้าหน้าที่ไปเก็บสวยไปรีดไถ
หมายด้วยค่ะ ให้ เก็บ
คนพม่า
นะคะให้ได้เต็มเม็ด
อืมอืม
ก็คือเหมือนกับว่า
เต็ม ที่
ทั้งตลาดมีคนพม่าเยอะอันนี้ดีเป็นแหล่งทำมาหากินของเจ้าหน้าที่
ปะละเลย ฉันค่ะมีตลาดที่เขาเรียก
ไปถึงขนาดนั้น
พม่าบาง
ถามว่า
มีทั้งคน
คุณลักษณกมีตัวเลขไหม
แผงขายของ
ว่า
มีแรงงานพม่า
ในตลาดที่คุณไปเดิน
นะคะขณะที่
ใน พื้นที่ของคุณเนี่ย
ภาษาพม่าทั้งตลาด
เจ้าของแผงเนี่ยเป็นพม่าเนี่ย
โฆษณาเป็นภาษาพม่าหลายลงในตลาดเป็น
กี่แผง
อืมอืม
ภาษา
เจ้าของตลาดคือใคร
และ ได้รับ
เออ
ร้องเรียนจากคนในพื้นที่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็
มี
เจ้าหน้าที่ที่รีดไถ
ขายของ
นะแผงขายจากพม่า
เป็น สำหรับ
ประหนึ่งว่าเป็นแรงงานเถื่อนเนี่ยนะฮะ
ทำค่ะดิฉันถามใครที่ขายของ
เจ้าหน้าที่
ว่าแผงข้างๆที่
คนไหนหรือไม่งั้นก็ถ้าเกิดไม่ได้ก็
ตะโกนนะ ของ เนี่ย
มีหลักฐานไหม
แผงหรือว่า
อืมอืม
เขาเก็บวันละเท่าไหร่ก็ไปรีดไถใคร
อืม
บ้าง
เอา
อืม
ค่ะ
เป็นว่าคุณสามารถไปหาแรงงานพม่าหรือว่าเจ้าของแผงพม่าได้ไหมว่า
จะดึง ไหนคะทำไม
จ่ายสวยให้กับ
แค่นี้ยัง
เจ้าหน้าที่เนี่ย
เมื่อดิฉันเด
เป็นรายเดือนเป็นรายวันและเท่าไหร่
อ่า
คุณหาได้ไหมนอกเหนือจากคำว่ามีประชาชนมาร้องเรียนอย่างนี้แล้วทำไมจะถ่ายรูปไม่ได้เอ้า
เพราะว่าตลาดทั่วไปเนี่ยก็ต้อง
คือถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของตลาดนะ
ไปซื้อขายของ
ผมเป็นเจ้าของตลาดผมจะบอกว่าตลาดของผมเข้ามา
พอแจ้ง
ห้ามถ่ายรูป
นะคะตม.หรือตำรวจ
เข้ามาในตลาดผม ถอดรองเท้า
การกระทำผิดอยู่เนืองๆนะคะ
ต้องถอดรองเท้าเดิน
อืม
มันก็เป็นเรื่องของผม
เพราะเป็นเจ้าของตลาด
ใช่มันเป็นที่ของผมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมทำไมคุณจะต้องมาโวยวาย ทำไมตลาดคุณก็ต้องให้เขาถ่ายรูปสิก็จะได้โปรโมทตลาดคุณไม่
มันกระทบกับชีวิต
กูจะออกกฎอย่างเงี้ยมึงจะทำไม
ก็ต้องอยู่แบบตั้ง
ทำไมต้องไปโวยวาย
เออ
เขาห้ามถ่ายรูป
การเรื่องนี้กี่โมง
ก็เรื่องของเขา
ที่โดนรีด
คุณไปทำอะไรที่มันแบบ ถ้าคุณคิดว่า ในตลาดเนี่ยมีแต่คนพม่าและคนพม่ามาขายของยึดครองตลาดนี้เลยเนี่ย ทำไมทำได้นะเป็นแรงงานถูกต้องหมดหรือเปล่าอ๋อไม่หมดเพราะมีการจ่ายสวยจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่คุณไปหาหลักฐานตรงนี้มา
ใช่ใช่
แล้วคุณไปเล่นงานเจ้าหน้าที่เนี่ยหมายถึงใคร
ค้ากันเป็นภาษา
หมายถึงเทศกิจตม.ตำรวจหรือว่าใครแต่คุณพูดแบบนี้ไม่ได้
และ
มันหลวม
การร้องเรียนค่ะจากคนใน
จะมันกลวงมากข้อมูลมาเบาบางมาก
อืม
ของซึ่ง
แล้วก็พูดอภิปรายซะใส่อารมณ์แหกปากตะโกน
แรงงานต่างด้าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำค่ะดิฉันถาม
โอ้
เดี๋ยวอภิปรายในสภานะฮะข้อมูลหลวมมากข้อมูลน้อย
ตะโกนนะคะขายของกันอยู่เป็น
ไอ้คำบอกว่าเขาบอกมาเขาเล่ามาเขา
มัน ใช่
มันจับต้นชนปลายไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
วันนี้ใน Facebook ของอาจารย์อัษฎางค์ยมนาค
อืม
เขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของคุณแก้วตา นะฮะเรื่องแก้วตาของพรรคประชาชนพม่า <laughs> ก็มีรายละเอียดนะครับว่า ทิศนาชุนหวันสสกทมพรรคประชาชนอภิปรายในสภาในมุมที่เห็นอกเห็นใจชาวเมียนมาว่าควรมีการรับรองอย่างเป็นระบบ แรงงานต่างชาติมีทั้งผลดีผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจของชาติผลดีต่อระบบเศรษฐกิจก็คือแรงงานต่างชาติที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายต้องชำระภาษีให้กับรัฐก็จะเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลสำหรับการจัดสรรงบประมาณไปใช้ในโครงการสาธารณะต่างๆนะฮะยังไงก็ตามแต่หากรัฐบาลต้องใช้งบประมาณจากภาษีเพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการศึกษาการรักษาพยาบาลสำหรับแรงงานต่างชาติอาจทำให้ภาระภาษีของคนไทยเพิ่มขึ้นเพราะต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมแล้วก็ยังมีผลกระทบต่อการจัดสรรงบประมาณสาธารณะงบประมาณที่ถูกใช้เพื่อดูแลแรงงานต่างชาติอาจจะ ส่งผลกระทบต่อการจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการอื่นๆเช่นการศึกษาการรักษาพยาบาลของคนไทยด้วยกันเองนะฮะ
อืม
การสร้างนโยบายที่ให้สิทธิพิเศษกับแรงงานต่างชาติอาจมีข้อดีแต่ควรพิจารณาในบริบทของการจัดสรรงบประมาณที่สมดุล ไม่ให้เป็นภาระเกินไปต่อประชาชนคนไทยผู้เสียภาษีเช่นเดียวกับนโยบายในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ที่สำคัญคือวิธีการที่เหมาะสมในการดูแลสุขภาพของแรงงานต่างชาติก็คือการจัดให้มีระบบประกันสุขภาพ แบ่งภาระค่าใช้จ่ายระหว่างแรงงานนายจ้างและรัฐบาลก็คือให้ทั้งสามฝ่ายช่วยกันเฉลี่ยกันจ่ายเงินเข้าระบบประกันสุขภาพซึ่งมันจะมีประโยชน์ในหลายแง่มุมแล้วก็จะเป็นการลดภาระทางการคลังของรัฐด้วยนะฮะ รวมถึงให้แรงงานต่างชาติสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเพียงพอด้วยและอาจารย์อัษฎางค์ก็ทิ้งท้ายนะครับว่าการอภิปรายของทิศนาชุนหวัน ในเรื่องสวัสดิการ แก่แรงงานพม่ามีข้อบกพร่องหลายส่วน อาจเป็นเพราะไม่มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อประเด็นนี้
อืม อ่า
สวัสดิการสำหรับแรงงานพม่าเป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงและควรจัดการให้เหมาะสม เพราะแรงงานพม่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยแต่ต้องทำให้ถูกต้อง ดังเช่นประเทศที่พัฒนาแล้วแรงงานต่างชาติยังต้องมีส่วนรับผิดชอบในสวัสดิการนั้นไม่ใช่โยนภาระ ให้เป็นภาระของรัฐแต่ฝ่ายเดียว
อืม
นี่นะฮะเนี่ยอาจารย์เขาพูดมีเหตุผลมากนะ
เออ
คือ เขา มองว่าดี แรงงานต่างชาติข้อดีก็มีแต่ถ้าเรารับผิดชอบทุกอย่างเนี่ยมันจะไหวนะฮะแล้วมันจะเป็นการเพิ่มภาระภาษีให้กับคนในประเทศเอง
อืม
อย่างเรื่องระบบประกันสุขภาพเนี่ยมันต้องรับผิดชอบทั้ง3ฝ่ายใช่ไหม ทั้ง3ฝ่ายนายจ้างด้วยรัฐด้วยและแรงงานด้วย นี่นะคุณทิศนาเนี่ยถ้าเปิดใจให้กว้างเนี่ยต้องฟังนะเพราะอาจารย์อัษฎางค์เนี่ย เขาพูดมาเขาโพสต์มาเนี่ยมีเหตุผลมาก
อืม
ใช่ไหมพูดถึงข้อดีข้อเสียเลย
อืม อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ